Tack så mycket Ulla, du gav mig fin blommor innan jag fyller år. <laughs> สวยจริงๆค่ะ ดอกตูมดิ ดอกบาน สวยงามมากเลย มาชมดอกไม้สวยบ้านคุณน้อง ปลูกอยู่ข้างบ้าน สองปีแล้วค่ะที่ปลูกมา เราหัวมันปลูกแล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหลายปี ดอกไม้นอกบ้าน นี่รูปหัวใจป้าเก็บมาจากทะเลสาบ ดอกเพิ่งจะนึกจะออกดูสินะ อาทิตย์หน้าจะได้เห็นไหมเนี่ย ความสวยงาม รถดูสิไม่ได้ล่าออกไปข้างนอกเลยปีนี้ มันไม่ร้อน โอ้ยดูสิกำลังจะโผล่แต่ไม่ได้อยู่ดูแล้วนะ อย่าเพิ่งเหี่ยวนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามา จะไปทำงานก่อน อ๋อนี่รุ่นที่สองค่ะ โอ้สวย นี่รุ่นที่สาม ดูดีนะเพิ่ง โอ้สวยงาม สีม่วง